ศิลปะงานฝีมือจากการใช้นิ้วมือ
เปิดเปิด
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เด็กชายธนาทิพย์เขาจะทำออกมาเป็นรูปอะไร เสื้อสีส้มนะโอ้โหนี่พุงนะโอ้โหนี่พุงนะ โอ้โหนี่ พุง โอ้โหคอเหมือนนกกระยางแล้วพี่ โอ้ยนกหิวนะคะโอ้ยอดอยากๆนิดนึง นกนี่แค่เจอหางนี่ก็เดินคอตกแล้วนะคะคอจะหักแล้วนะคะนกตัวนี้ ไอ้นกหรือลูกเจี๊ยบคะตัวนี้ เป็นพู่กันแบบฉีดสีนะ แต่ก็ใช้ได้ไม่เป็นไร อะไรคะ สีชมพู เกินตัวอ้วนซะหน่อยผอมเหลือเกิน
พอเหมือนเจ้าของ
ความดูเจ้าของดูความผอมนะ ความผอมของเจ้าของ ตัวนกยังไม่เนียนเลย ดูนกเลยอะ ขนกระเจิดกระเจิงกระจุยกระจายหมดแล้วมองไม่ชัด เห็นไหมเห็นขนนกไหม เหมือนผัดขนยังไงชอบกลไม่รู้ตัวนกอะ อ้าวลูกตาอะไรอยู่บนหัวขนาดนั้นล่ะ
เนี่ยตา
โอ้ยมันอยู่สูงไปแล้วลูกตาน่ะ
ตากว้างๆตาแป๋วๆไง อืม
เอาสีดำระบายปาก ไม่เหมือนตอนเล่นเกมเลยมาเร็วๆ นี่เอาปากกาจุ่มสีแค่อย่างนี้ จุ่มแค่หัวหัวนี่ แล้วก็นี่ให้ดูก่อน เอาปากกาตั้งแบบนี้ตั้งเพราะปากกามันหัวใหญ่ ค่อยๆตั้งเส้นอย่างนี้เห็นไหม ขีดออกมาอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆวงกลมงอนนี่เล็กๆค่อยๆอย่างนี้เหมือนเคยเห็นคนจีนเขาเวลาเขาเขียนหนังสือไหมเขาตั้งมือจุงจริงจุงจริงจุงจริงอย่างนี้แค่นี้ อ้าวเสร็จแล้วนี่หว่า
อืม
อ้าว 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 หัวเราะ หัวเราะ คือนกยูงของเจ้าอ้วง
เรียนจะได้มีความรู้ติดตัวจะได้เอาไป สมัครทำงานอะไรเอาหมูช่วยเอา ไปเอาข้าวมาให้พ่อหุงแล้วก็เอาไปรำ
หมดแล้วหนึ่งแถว วางนิ้วให้ดีๆให้เต็มก่อนสิแล้วค่อยยกขึ้นเห็นไหมเนี่ยหายเลย
คำตายก็คือคำที่ประสมด้วยสระ
อันนี้ก็แฉะเกินไป
ชะ และสะกดด้วยตัวสะกดแม่กบฏก็คือแม่กบ
นิดเดียว
อะไรคะนิ้วเป็นอะไรคะ
ไม่เมื่อกี้ตอนอันนี้ไงตอนมันจึ๊บอย่างนี้แล้วมันเอื้อมไม่ถึงไงก็เลย
โอ้ยก็ขยับกระดาษเข้ามาสิคะ อยู่นู่นก็ต้องเอื้อมไปนู่นเลยเหรอคะ โอ้สามแถวแล้ว สวยนะคะใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ไปพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้อ้วงบอกว่าอ้วงจะมาทำต่อใหม่พรุ่งนี้อ้วงนิ้วเคสนะคะ
นิ้วเคสแต่ว่ากดกิ่งได้นะจ๊ะ
ว่า นี่เป็นรูปต้นฉบับของครูแหม่มค่ะ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้มั้งแค่จุ่มน้ำแค่เนี้ย
ก็จะได้รู้วิธีจุ่มน้ำว่าจุ่มยังไงไม่ให้นิ้วแฉะ จุ่มน้ำแล้วก็เอานิ้วมาปัดปาดขอบๆข้างๆนี่
โอ๊ยเจ็บ
ก็มาถูๆสี ก็ดูอย่าให้มันเยิ้มมากนะเดี๋ยวมันจะได้ไม่แฉะเกินไป ถามครูว่าจะมีกิจกรรมจากสีน้ำอีกไหมครับ ผมจะได้ถอยสีน้ำรุ่นใหม่รุ่นนี้ไม่ค่อย work สีมันจางไปครับแต่ราคามันก็สมราคามานั่นแหละ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะได้รู้แล้วว่า ของใครจะสวยกว่ากัน
ดูรูปก็น่าจะรู้แล้วไหม